อ้าวแม่อะไรเนี่ยปลุกมาทำไมกลางค่ำกลางคืน
มินเนี่ยน โอ้โห
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มินเนี่ยน วันนี้เขาบอกว่า
เฮ้ยเจ้าเปิดคลิปก่อนกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ channel
นี่แกจะมาหาอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> OHMAN F12 อยู่กับพี่ OHMAN
เบคอนว่างนาน
มินเนียนปะโกปะกี
นี่แกสองคนรู้ไหมว่าวันนี้เราต้องมาทำงานเก็บศพกับผู้เล่นที่เข้ามาเล่น Squid Game อ่ะ
ว้าวศพอะไรเหรอฉันอยากเล่นมากๆเลยตรงไหน
เดี๋ยวก่อนนะมา ก่อนอื่นเลยอ่ะเราจะต้องเลือกก่อนว่าเราเข้าไปเล่น3คนตรงนี้นะเข้าใจไหมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องรอวันนี้เราต้องมาทำงานเป็นผู้คุมเข้าใจไหมคาซาสามาดีอ่ะ
จะสืบปีเด้แค่กะโกโกวาโกโกวาอ๋ออะไรของแกฮะเจ้าตาเดียว
โอ้จับปะจับปูจิโป้ปะปะปะจับปะจับปูปีปูปะปะ โอ้เพลงใหม่นี่ไอคอน
อ๋อ โอเคตอนนี้คือเราต้องรอคิวนะเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราเข้าไปเล่นกันดีกว่าไป let's go เอาล่ะพวกนายทั้งสองคน
ฉันขอนอนก่อนนะแกคุยกับมินเนี่ยนไปเลย
<laughs> มินเนี่ยน อุ๊ย มินเนี่ยนใครโทรมาแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า
โอ้โอแมนป้าป้า
เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวแล้วเบคอนแกถืออะไรเนี่ย
หน้ากากพี่เอกไงเล่า
เอกไหนอ่ะ
เอกซัมเมอร์ฮะไม่ใช่ถามน้องๆดูสิ
เอก ฮาร์ดล็อกเกอร์หรือเปล่า
โอ้
นายไปรับโทรศัพท์
เดี๋ยวฉันเองฉันรับเอง
สวัสดี คุณได้ยินฉันไหม
เฮ้ยฉันได้ยินคุณว่าไงครับพี่แจ๊ค
เดี๋ยวมินเนี่ยนคุยดิ
โอ้พี่แจ๊คครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับปาราโกปารากีพี่แจ๊คครับโอ้ป้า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 หนูกำลังทำอาหารอยู่ข้างหลังบ้านครับพี่แจ๊คครับปาราโกปาราโกปาจีโบโอ้
คุณได้ยินอย่างไรและคุณคือใคร
มินเนี่ยนก็คือมินเนี่ยนป้าป้าจะโกพี่แจ๊คครับพี่แจ๊คโทรมามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
คุณยินยอมที่จะมีส่วนร่วมกับเราหรือไม่ในสิ่งที่คุณพูดอยู่เด็กๆ
ใช่ฉันต้องการเล่นเกมนี้
ไอ้เดี๋ยวเกมอะไรเดี๋ยวแกรีบไปตอบตกลง <laughs> อะไรเนี่ย
เขาบอกว่าให้เราไปทำความสะอาดนะอ้าวแมนเราว่านะความสะอาดเราก็ไม่ค่อยจะมีตังค์กินเราต้องไปทำงานแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าอะไรนะเบคอน
เขาบอกให้เราเตรียมโทรศัพท์มาด้วยอ่ะและฉันก็ตอบโอเคไปแล้วด้วยอ้าวแมนมินเนี่ยน
เฮ้ยเดี๋ยวไหนบอกพี่แจ็คไงฮะเจ้ามินเนี่ยน วันที่หนึ่ง เอาละทุกคนพวกเรารอคุณอยู่
รออะไรเล่าฉันออกมารอคุณตั้งนานแล้วโอ้โหนี่มันคือเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ฉันอะสามารถมองทุกอย่างรอบตัวฉันได้เลยนะ
มันเป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวเราขอโทษนะที่หวังว่าคุณจะเห็นด้วย
ไม่อะไม่เห็นด้วยเลยนี่เรืออะไรไททานิกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้เดี๋ยวทำไมเพื่อนเราพูด
โอ้ ไททานิก
ช็อต
โอ้ไททานิกโอ้แมน
โอ้โห นี่
โอ้
เขาให้เราขึ้นไปบนเรือทั้งคู่
ก็ไปสิรออะไรเล่าขึ้นเรือ
เว้ยอะไรเบคอน
ไม่รู้สวัสดีเจ้าหน้ากากดำหน้าเหมือนพี่เอกเลย
เบคอน
เดี๋ยวพี่เอกไหนเดี๋ยวแกมาพูดอะไรในช่องฉันเนี่ยฮะโอ้โห
อ๋อ เออ
โอเค
เอกไงเอกไม
เดี๋ยวฉันขอคุยกับหัวหน้าก่อนนะสวัสดีโอแมนมินเนี่ยนเบคอน ยินดีต้อนรับสู่เครื่องบินของฉันสวัสดีครับแต่ที่มันคือเรือไม่ใช่เครื่องบิน สถานที่นี้มันคืออะไรอะครับคุณฟอนแมน เราจัดเกมโชว์ ฉันกลัวที่นั่นทั้งหมดที่ต้องการจะรู้เราไม่ควรจะบอกคุณ ตอนนี้คุณไปที่ห้องแต่งตัวเพื่อเปลี่ยนแปลงประตูที่3ทางซ้ายมือ
ทุกคนเตรียมตัวไปแต่งตัวกกสสาตะเป มิจิคิสีตะโก ฮัตตะโกระเกกาดะคูริคีดะโก
มินเนี่ยแกรำคาญไหมฉันถามจริง
โอ้โอแมนรำคาญปะตะบะโอเบคอนปาราโกตะกูปารากติกูติกูปาราโกตะโก
สิงตะคาระเคประตูที่สามอยู่ไหนกันยาเดียว
โอ้โหเดี๋ยว
ปาตะโกปาตูดิตามปาตูดิตามปารากีปาราโก
ประตูอยู่นี่ ตามเข้ามา อุ้ย ทำไมเสียงเพลงมันเปลี่ยนไปน่ากลัวจังเลย ได้ยินเหมือนฉันไหมทุกคน
โอ้
โอ้ย
โอแมนไม่
วะ
ได้ยิน
ข้างหลังอ่ะคนตายเต็มเลยนะเจ้าตาเดียว ฉันน่ะถือหน้ากากมาด้วยฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยว ไปอุ้ยแล้วทำไมเราต้องมาทำงานหนักด้วยเนี่ยมีปุ่มวิ่งไหมฉันว่าบรรยากาศมันแปลกๆกับเจ้าตาเดียวแกเข้ามายัง
โอ้ยังโอแมนโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอแมนโอแมนมาแล้ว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 
โอ้ มา ฉันหยิบไม้กวาดก่อนแล้วนะนี่ฉันได้ไม้กวาดแล้ว
โอ้ไม่กวาดอยู่ตรงไหนโอแมน
เออแม่ หน้ากากน่ากลัว
เร็วๆเนี่ยหน้ากากอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหน้ากากอยู่นี่เอ้ยไม่ใช่หน้ากากนี่ไม้กวาดอยู่นี่ไม้กวาดอยู่นี่ตาเดียวนี่
อ๋อ โอเคโอแมนขอบคุณครับขอบคุณครับโอแมน
อะว่าไง
โอ้ หมายเลข456โอแมน
มัน4 5 6ทุกคนเลยเนี่ย
อ๋อตกใจทำไมนี้
โอ้ยฉันไม่วางหน้ากากหรอกนะ
โอ้โหแล้วเขาถือหน้ากากไว้กับแบบไม้กวาดเลยดูดิอ่ะเราแยกย้ายกันไปทำงาน18จุดนะโอเคไหมทุกคน
เออไม่เอาไม่เอามีคนเป็นคนเดียวพอ
รับทราบเบคอนคนเดียวก็เหลือเฟือ
มั่นใจมากระวังว่าผี
เดี๋ยวเฟิร์สจะยิ้ม
อ๋อใช่ระวังแบบว่าอยู่ดีผีจะลุกมาแบบว่าเปียๆพวกแกนะโอ้แล้วดูบรรยากาศในเกมมันน่ากลัวมากเลยเอ้ย จะรอดไหมเนี่ยเราวันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดออกไปจากที่เนี่ยเราต้องไปกินไอติมกันนะเลี้ยงกันโอเคไหม
โอเค OHMAN OHMAN เลี้ยงโอ้มิเน่ก็เป็นคนจะรอกินอย่างเดียว
นี่ถือหน้ากากใช่ไหมนี่ฉันทำอะไรดูโอ้โห จะลองกดสักครั้งดูนะเบคอนดูอะไรนี่นะ
ไหนล่ะ
เดี๋ยวแล้วฉันเป็นคนซื้อแล้วฉันก็โดนเองด้วย โอ้โห โอ้เดี๋ยวตกใจจริงๆน้องๆโอ้โหเดี๋ยวนะ มินเนี่ยนฉันขอร้อง
โอแมนน่ากลัว รีบๆทำงานรีบออกไปเร็วโอแมน
ไม่เอาแล้วอยากกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนเราจะกลับบ้านเราต้องรับตังค์ก่อนนะน้องๆคนไหนตกใจในช็อตเมื่อกี้บ้างอะช่วยกันคอมเมนต์บอกพี่ OHMAN หน่อยตอนนี้เราเก็บกวาดสะอาดโอ้โหทำความสะอาดร่างกายเดี๋ยวนะมันสามารถหยิบได้เลยปะ
โอ้
อุ้ย
โอ้ได้แล้วแมวเลย
อุ้ย อุ้ย
โอ้
เราต้องเอาเขาใส่โลงเหรอเจ้าตาเดียว
โอแมนจะนะ ใช่เบคอนต้องเอาใส่ลงและมัดโบไว้เพื่อไปแลกของขวัญวันคริสต์มาสในปีต่อไป
ถ้าฉันอยากได้ของขวัญคริสต์มาสฉันอยากเอาแกไปใส่ของขวัญได้ไหมอ่ะ
โอ้ไม่ได้โอ้เบคอนไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวป๊าป๊าไม่เนียนจะทำหาไม่ได้ไม่ได้ป๊าป๊าไม่ได้คิดถึง
เบคอนนายโอ้โหเดี๋ยว
วะเข้ามาที่ห้องพักผู้คุมแล้ว
เว้ย หรือว่างานแรกเราเสร็จแล้วเจ้าตาเดียว
ไม่รู้ OHMAN ต้องไปดูคุยกับคุณฟอนแมนก่อน OHMAN OHMAN คุย OHMAN คุย
ฉันคุยเองฉันคุยเอง
ฉันเห็นว่าคุณเสร็จสิ้นการทำความสะอาดสถานการณ์แรกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ทำไมมีแต่คนเนี่ยฮะทำไมแกไม่
เดี๋ยวเบคอน <laughs> ปากเสียมาก คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นแค่คนเหล่านั้นเลือกที่จะอยู่ที่นี่ จะไม่มีใครพลาดใครได้ อะไรเขาพูดอะไรอะ
อ๋อ OHMAN เขาไหวไหม OHMAN
อ๋อแล้วทุกคนอย่าลืมทำคุกกี้เหรอ อ๋อครับ
ขยะเต็มเลยตรงนี้ฉันจะจัดการเอง
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวมิเนียนมีคนตายอีกแล้วมีคนตายอีกแล้ว
โอแมน
ฮะ
รีบๆทำรีบๆกลับกันเถอะ OHMAN
ลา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 ได้ตังค์วันนี้ฉันจะฆ่าพวกแก
เฮ้ยค่าอะไร
อ่ะ
ไม่มีอะไรถือไม้กวาดมากวาดทราย
โอ้กวาดทั้งวันนะไซเนี้ยใช่ไหมมิเนียน
<laughs> ไม่หมดแล้วโอ้ไปก่อน <laughs> สู้ๆนะ
ใช่ ฉันบอกเลยว่าวันนี้ฉันว่านะทำไมแมปภาพมันไม่ชัดเนี่ยงงทำให้เรากลัวใช่ไหมมันน่าจะไม่มีอะไรหรอก
โอ้ใช่ใช่ใช่ น่าจะบิวบรรยากาศโอแมน
ใช่ ใช่บิวบิวไม่ใช่บิว
อ๋อบิวบิวบิว <laughs>
มินเนี่ยนฉันว่ามาเก็บไปลายๆก่อนเนี่ยเก็บ2ศพนี้ก่อนอะนี่นะเก็บข้างในฉันเก็บข้างนอกโอเค
โอเค OHMAN
เราจะได้แบบว่าทำความสะอาดง่ายๆ
ฮานามาซากะเก ฮานามาซาบิเก อิตากาตะซาตะปาสเก
ไม่อยากให้ร้องเพลงเลยจริงๆรำคาญจริงๆฮะ
โอ้ แต่เบคอนไม่เอาลงเพลงนี่ปะตะโกปะดีปะตะกะตะโกปะโกปะตะกะตะกีปะปะปะกูปะกีปะกา ปะตะกูไหนกันโตแมน
ฉันไม่ควรหยุดฟังด้วยเมื่อกี้นะแกรู้ มีเนี่ยใครเดินตามหลังแกมา
โอแมนกลัว
อะไร มาโอ๊ย โอเค
โอแมนโอแมน
ฮะ ฮะ
อะไรดำๆอยู่ทางประตูโอแมนโอแมน
โอ้ยโอ้ยโอ้โหแล้วภาพมืดพอดี
ทำงานทำงานและก็ทำงาน
เบคอนแกไปขโมยกล่องอะไรมาฉันเห็นนะเมื่อกี้เนี้ย
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีเลย
มินเนี่ยนเห็นไหม
เห็นโอแมนเมื่อกี้เห็นโอ้โอแมนมีประตูตรงนั้นโอแมน
อ๋อโอเคเดี๋ยวประตูตรงนี้มาปึ๊บ ปึ๊บนี่มาเดี๋ยว
โอ้ โอ้ทำไมโอแมนรู้
อ้อแม่เขาเห็นแสงเรืองแสงนะสิ
ประตูเรืองแสงไม่ใช่แสงเรืองแสง
<laughs>
ตกใจทุกช็อต อุ้ย อุ้ย
ลงเลียงลาย
แมน
ว่าไงมินเนี่ยน
อู้น่ากลัวที่นี่ อู้เบคอนขยันเกินไหมว้า
ว้ายว้ายว้าย ว้าย
แมนอยู่ไหนอ่ะแมน
โอแมน
อะไรอะ อะไร
มินี่ว่าเรารีบทำให้เสร็จแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่าโอแมน
ได้ อุ้ย น้องๆช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกพี่ OHMAN กับเบคอนมินเนี่ยนหน่อยตอนเนี้ยเพลงมันโหยหวนมากเลย ฉันว่าเราไม่รอดแน่เลยวันนี้3คนเราอะ
ต้องรอดสิต้องรอดถึงจะชนะ
อ่ะโอ้มาเป็นเพลงอีกแก โอเคแล้วทำไงต่อหรือว่าเราต้องไปกดที่นี่ เดี๋ยวก่อนนะน้องๆน้องๆคนไหนเคยเล่นแบบนี้บ้างอ่ะช่วยคอมเมนต์บอกพี่ OHMAN หน่อย เอามินเนี่ยนเผาเลย
กดเลยตาเดียว
โอ้ โอเคโอแมนโอเคเบคอน
โอ้
ปึ๊บเรียบร้อยพอแล้วว้า
อุ้ย ว้าย เสียงไรอ่ะ
กำลังเริ่มแล้วโอแมนเบคอน
ว้ายว้าย
อยู่ด้วยกัน
อ๋อ
ไม่ได้
เขาให้วางลงตามไฟโอเคมีอันนี้กับอันที่2แล้วก็ไปอันที่4เลยนะเดี๋ยวฉันจะวางเองได้
โอเค
โอเคเฮ้ยเบคอนฟังเพื่อนหน่อยเบคอนเห็นไฟสีเขียวไหม
ไม่เห็นฉันจะวางทุกอัน
เบคอนฉันไหวล่ะมันไม่ผ่านนายต้องจำไฟ ไม่งั้นอ่ะการเผาศพของเราอ่ะเราจะต้องตายเองนะแกเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
เบคอนอย่าดื้อเบคอนปะเป้าแมน
ไม่ดื้อแล้วฉันยืนนิ่งแล้ว
ไฟมันจะดับอีกรอบ ทำไมนานนี้มันน่ากลัวจังเลย มินเนี่ยน
น่ากลัวมากเลยโอ้
นั่นเห็นไหมมีสีเขียวแค่2 อันเห็นไหม
โอแมนมันเอา โอแมนเอาอันกลางอันกลางอันกลางเดี๋ยวนี่จะเอาอันบนสุด
โอเคเบคอนอยู่เฉยๆเลยไม่ต้องเดินเลยแกไม่ดูอะไรตามม้าตาเรือเลย
ขอโทษครับ
โอ้โห
ไปก่อน
น่ารักเชียวให้อภัยกัน
เออให้อภัยให้อภัยน่ารักมาก
โอเค อุ๊ยนี่ไงดังปิ๊งแล้วโอเค
โอ้เลยสองข้างเลยสองข้างโอแมน
อ่ะ เดี๋ยวมันจะดับเดี๋ยวไฟมันจะดับแล้วเราก็จำสีเขียวไว้นะ
โอแมนโอ
ปึ๊บนี่
้
เบคอนไปวางอันริมสุดเลยเดี๋ยวฉันจะวางกับมินเนี่ยน2อันนี้เองไปเบคอนไป
ครับผม
ไปก่อนไป
โอเคมามินเนี่ยน
โอ้น่ารักมากเลยโอแมนเป็นคนน่ารักมาก
เดี๋ยวฉันวางตรงนี้โอเคมา
ก็กลัวนี่นาฉันไม่อยากตายในนี้ไปพร้อมกับแกเจ้าตัวเตี้ย
ไอ้
โอ้โห
พูดอย่างนี้ออกไปต้องเจอกันสักหน่อยแล้วไปคอน
จะมีชีวิตออกไปหรือเปล่าก็ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
อุ้ยเหลืออีกครั้งเดียวแล้วโอเค
โอเคโอแมน
จำไฟปึ๊บอ่ะ 4อันเรีย้งไปเร็วทุกคนทำงาน
โอ
ผมจะไม่ดื้อแล้วครับ
โอ้
แกไม่ควรดื้อตั้งแต่แรกนะฮะ
โอแมน โอแมนวันนี้เราทำไมเราดูกันดูสามัคคีกันมากเลยโอแมน
อยากจะบอกตรงๆเลยนะ พูดพร้อมกันว่ากลัวนะ5
ฮะ
4 3 2เซอร์ไวกลัว
เจอว่ากู แบบเลย โอ้ไม่สามัคคีแล้ว
โอเคตอนนี้เป็นโอ้ อุ้ย ออกมาแล้วเราน่าจะเผาศพครบหมดแล้ว ทีเนี้ยมันมีป้ายคำว่าห้องครัวอยู่ตรงเนี้ย นั่นไงใช่ด้วยปะ
เปิดเอง
อุ้ย อุ้ย อะไร
เบเกอรี่เบเกอรี่ของคุกกี้
ฉันไม่รู้เรื่องเลยเบเกอรี่ทำคุกกี้ก็ต้องเอาแป้งออกมาก่อน
จะกระซิบทำไมจะกระซิบทำไม
โอเค อุ้ย เดี๋ยวนะ มันมีกดแฟลชตรงนี้ไม่รู้แฟลชอะไรถ้าเกิดฉันกดไปมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
อย่ามือบอลดีกว่า OHMAN คุกกี้กำลังทำอยู่
โอเคได้
โอ้โอแมน
เนี่ยเบคอนเก็บคุกกี้
ได้เลย
ว่าไงเจ้าตาเดียว
โอ้โอ้โอ้โอแมนตาโอแมนแล้วทำคุกกี้ก่อนโอแมน
ได้ของฉันใส่ไปแล้วโอ้โหนี่ ว้ายใครอยู่หน้าประตูใครอยู่หน้าประตู ว้าย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ไม่ล่ะ